เราจะเชื่อมต่อเครื่องมือวัดเข้าระบบคอมพิวเตอร์ได้อย่างไร แล้วข้อมูลที่ได้มานั้นจะบริหารจัดการให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร วันนี้นะคะ Factory Max และ Carl Zeiss มีซอฟต์แวร์ที่ทำให้การควบคุมคุณภาพทำได้ง่ายขึ้นค่ะ Zeiss PiWeb สามารถนำเอาข้อมูลจากเครื่องมือวัดอัตโนมัติทุกชนิดและทุกยี่ห้อ รวมถึงเครื่องมือวัดแบบ manual เข้าสู่ฐานข้อมูลเพื่อให้เข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่และทุกเวลา ทำไมเราถึงต้องใช้ PiWeb Monitor 1. ออกแบบให้ใช้งานง่ายและเหมาะกับทุกข้อมูลของคุณ ถ้าชิ้นงานของคุณมีข้อมูลที่มีปริมาณการวัดหลายจุด คุณสามารถใช้การออกแบบแบบฟอร์มพล็อตเพื่อให้การดูข้อมูลทำได้ง่ายขึ้นค่ะ รวมไปถึงสามารถ Import ไฟล์ทั้งรูปแบบ 2D และ 3D เพื่อแสดงผลข้อมูลการวัด รวมถึงสามารถแสดงผลในรูปแบบของ Defect ได้ด้วยเช่นกัน สามารถแสดงผลข้อมูลที่อยู่ในค่าเชิงสถิติ หรือจะป้อนข้อมูลแบบแมนนวลก็สามารถทำได้เช่นกัน มีแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเข้าถึงข้อมูลเพื่อดูข้อมูลการวัดได้ง่ายๆ 2. ใช้ข้อมูลทางสถิติเพื่อการวิเคราะห์ข้อมูล เมื่อคุณต้องการวิเคราะห์ข้อมูลแค่ช่วงเวลาหนึ่ง หรือต้องการตรวจสอบความผิดปกติของข้อมูล เพียงแค่ฟิลเตอร์ข้อมูลตามช่วงเวลา หรือตามชนิดของข้อมูล เพียงเท่านี้ PiWeb ก็จะแสดงการวิเคราะห์ที่คุณเลือกได้อย่างง่ายดาย 3. เข้าถึงประวัติข้อมูลได้ง่ายและรวดเร็ว ด้วยระบบฐานข้อมูลของ ZEISS ที่มีประสิทธิภาพสูง ทำให้การเข้าถึงข้อมูลทำได้ง่ายและรวดเร็ว และนี่คือ Zeiss PiWeb ที่จะทำให้การทำงานของคุณมีประสิทธิภาพมากที่สุด หากท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อเรา Factory Max สิคะ